ขุนแจ้นาคสำราญและนางงิ้วป่าเอาหนึ่งกับสองเท่านั้นเข้ารอบนอกนั้นตกรอบนะครับตกรอบกลับบ้านได้เลยนะ
ออกมาแล้วที่ออกมาแล้ว
จำจำออกมาแล้วครับเห็นสองลำสามลำเท่านั้น ครับมีสามลำครับสาวโลตัสทุ่นที่หนึ่ง แม่คนงามทุ่นที่สองธิดาพาขวัญจากท่าอุเทนทุ่นที่สาม
เออไพ่ดีขึ้นกว่าเก่าอยู่
รอบสองครับให้โอกาสกันกันแก้ตัว หนึ่งกับสองเท่านั้น
ไพ่ดีกว่าเก่าไพ่ดีกว่าเก่า
สามตกรอบท่านมีโอกาสเพียงแค่นี้เท่านั้น สำหรับศึกชิงเจ้าหนองแวงโนนตาลของเรา บีบี้มาทีเดียวแม่คนงาม
นำมาตีนำมา
ทะยานเวลาซ้อมคือซ้อมดีแท้
นำมาตี นำมา
พอเวลาแข่งจริงพายให้ประทับใจโจ๊ดจักหน่อยได้บ่
นำมาที่หนึ่ง
แย่ขึ้นมาแล้วครับแม่คนงาม
นำมาที่หนึ่ง
สาวโลตัสล่ะอยู่ไหน
เขาขาดเลย
ธิดาพาขวัญ
ถึงลำเรือแล้วนำมาที่หนึ่ง
โอ้ยมาช้าแต่ธิดาพาขวัญเลย ท่านมีโอกาสแก้ตัวเพียงแค่นี้ครับที่สามไม่ตกรอบคัดละหนึ่งกับสองเท่านั้นโค้งสุดท้ายแล้วต้องจำแล้วต้องการหนึ่งกับสอง
ร้อยเมตรสุดท้ายที่หนึ่งอยู่เครื่องลำ
สามไม่เอาสามไม่เอาหนึ่งกับสองเท่านั้นครับ
สาวโลตัสที่สอง ธิดาพาขวัญที่สาม
บี้ขึ้นมาแล้วแม่คนงามแม่คนงามแย่หัวมาแล้วแย่ขึ้นมาแล้ว
อีกห้าเมตรสิบเมตรสุดท้ายห้าสิบเมตรสุดท้ายแม่คนงามคนงามก้มแล้วไม่ต้องเงยเงยไม่ต้องก้มก้มผายเลยจับไปเลยจับไปเลยเมื่อบ้าน
ที่หนึ่งเจ๊
ธิดาพาขวัญว่าไงธิดาพาขวัญ
โหมก็เมื่อบ้านโหมมาดิ
ธิดาพาขวัญ
โอ้
ได้ไหมธิดาพาขวัญแย่ขึ้นมาได้ไหมหนึ่งกับสองที่เราต้องการแย่ขึ้นมาทันไหมครึ่งหัวเรือหนึ่งหัวเรือโอ้โหไม่ทัน
ไม่ทันเลยครับธิดาพาขวัญ เออ
ดีดีตีดีฮัลโหล ไฟดีก็เก่าเด็กบ่ตื่นเพราะว่าถึกด่าเวลาอยู่ เด็กบ่ตื่น ที่หนึ่ง
หนึ่งกับสองเข้ารอบครับสามตกรอบเลยนะครับ
หนึ่งสองเข้ารอบเพื่อเข้าไปตัดเชือกอีก
นะ
ไปแล้วบอก
ก็เป็นว่าเข้าที่หนึ่งคือแม่คนงาม
อ่ะแค่นี้ละแค่นี้กันนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่สอง